สวัสดีค่ะเพื่อนๆ จากคลิปที่แล้วนะคะที่ลีสัญญาไว้ว่าจะ มารีวิว รีวิวเปิดกรุวันนี้ถ้าเพื่อนๆดูหัวข้อคลิปก็คงจะรู้เนาะว่าเป็นกระเป๋า ลีจะขอ บอกก่อนเลยนะคะว่าไม่ใช่เป็นการโชว์หรืออวดอ้างแต่เป็นแนวทางแล้วก็เป็นคลิป ดูเพลินๆนะ ลีไม่ใช่คนติดแบรนด์บอกไว้ก่อนนะ แต่เท้าความไปสมัยที่เรียนที่ลีทำงานอยู่ที่กรุงเทพ กับเพื่อนสนิทคนหนึ่งมีอยู่ครั้งหนึ่งเราไปเดินห้างด้วยกันลีจำไม่ได้แล้วว่าเป็นห้างอะไรแถว แถวเพลินจิตนะห้างนั้นนะมันจะขายของแบรนด์เนมเยอะมากกระโปรงกระเป๋า เนาะ ลีก็บอกกับเพื่อนคุยกันเนาะคุยกันแบบเล่นๆว่าอุ้ยกระเป๋าใบเนี้ยสักวันหนึ่งฉันจะต้องหิ้วลีจำไม่ได้แล้วว่าเป็นยี่ห้ออะไรแต่ราคาหลักแสนเลยนะถ้าเป็นเงินไทยเพื่อนก็บอกว่า สารรูปอย่างเธอนะอย่างเราเราอะนะสะพายกระเป๋าใบละแสนใบละล้านคนเขาก็คิดว่าเราสะพายกระเป๋าก๊อป นี่คือความเป็นความคิด เห็นส่วนตัวไม่ใช่ความคิดเห็นสิเป็นการพูดเล่นหยอกล้อกันกับเพื่อนๆนะไม่ได้ไม่ได้หมายถึงอะไรไม่มีไม่มีเจตนาอะไรนะก็คือคุยกันเล่นๆน่ะว่าเออเธออย่างเธอน่ะเหรออย่างเราเรานะสะพายกระเป๋าใบละแสนคนก็จะคิดว่าเราสะพายของจริงเหรอ รีวิววันนี้นะคะลีบอกไว้เลยไม่มีกุชชี่ไม่มีชาแนลไม่มีแอร์เมสไม่มีหลุยนะลีไม่ใช่คนติดแบรนด์เนมเนาะ ถามว่าอยากได้ไหมมีไว้สักใบก็ดีนะแต่ว่ามันก็มีเหตุผลเป็นของแต่ละคนเนาะ เอาเป็นใบแรกแล้วกัน ใบนี้นะ ลีใช้เปื่อยมากเลย ลีจะไม่บอกราคาทุกอันนะเพราะว่าลีก็จำไม่ได้บางตัวนี่ก็ซื้อมาเป็นเกือบสิบปีห้าหกปีเจ็ดปีแล้วก็ ใหม่ๆด้วยเนาะตัวนี้เป็นของ Tommy นะ ตัวนี้นะคะข้างในก็จะเป็นแบบนี้ลีชอบมากเลยเวลาไปเที่ยวต่างประเทศไปอะไรเงี้ย เนี่ยมันก็จะมีกระเป๋าเล็กๆข้างในให้ด้วยเนาะกระเป๋าเล็กๆข้างในเป็นช่องๆให้ สองสามช่องแล้วก็มีที่ที่ใส่ปากกาอยู่ข้างหลังเนาะที่ใส่ปากกาใส่กระเป๋าเล็กๆมือถืออะไรเงี้ยอยู่ข้างในแล้วก็จะเป็นซิปรูดลีชอบตรงนี้ค่ะเวลา สะพายเนาะลีก็จะ สะพายแบบนี้เลยชอบนะ มันจะมันจะรู้สึกทะมัดทะแมงเวลาลีไปเที่ยว หรือไปในเมืองแบบเนี้ยเนาะแล้วก็จะล้วงอะไรก็สะดวกนะแบบนี้เลยค่ะ แบบนี้เลยลีชอบเนาะตัวนี้เป็นของ Tommy นะลีจำไม่ได้แล้วว่าซื้อเท่าไหร่ซื้อที่นี่นะคะที่ที่นอร์เวย์เนาะ ก็ไม่แพงนะเพราะลีชอบซื้อตอนที่มันลดลดราคาเนาะนี่ค่ะตัวแรกผ่านไปแล้ว เนาะ แล้วก็ตัวที่ใช้ประจำอีก เอาเป็นว่าลีว่าลีเอาเป็น อ่าตัวนี้ เหมือนกันนะ ตัวนี้ก็เป็นของ Tommy เหมือนกันเนาะ ตัวนี้อ่าลีจะใช้เวลาลีอ่าจะไปจ่ายของเยอะๆ หรือพวกอ่าไปช้อปปิ้งอะไรเงี้ยถ้าลีจะซื้อของเยอะๆ ก็ยัดยัดลงไปเลยเนาะข้างในก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ มีกระเป๋าเล็กๆตรงนี้ให้เนาะ นี่ค่ะ แล้วก็บางทีเวลาลีไปเดินไปเที่ยวทะเลลีก็จะเอาตัวนี้ไป ตัวนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าราคาเท่าไหร่นะ ไม่เกินพันค่ะ เพราะว่ามันจะช่วงลดราคาเหมือนกันนะ ตัวนี้นะคะ สวยไหม ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะคะ ไม่เล็กไม่ใหญ่ กำลังพอดีกำลังพอดีเลยเนาะ ทิ้งเลยค่ะ อีกตัวหนึ่งลีก็ไม่แน่ใจว่าลีชอบของ Tommy หรือเปล่า อยู่ๆคือ ซื้อเลย คือชอบที่มันชอบสไตล์แล้วก็การการใช้ เราจะใช้เพื่ออะไรเนาะ ตัวนี้ก็เหมือนกันค่ะ ซื้อนานแล้วตัวนี้ประมาณ ห้าหก ปีแล้วเนาะ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะ มันจะมีสายยาวให้ ลีชอบที่มันมีกระเป๋าเยอะมาก กระเป๋าเนาะ เวลาเราจะไปยิมไปอะไรพวกนี้ไปออกกำลังกายเนาะลีก็จะใช้ตัวนี้ แล้วก็จะมีที่ใส่มือถือช่องเล็กช่องน้อยให้นะ ช่องเล็กช่องน้อยให้ แล้วก็ช่องเล็กข้างในก็จะมีซิปให้ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เพื่อนๆจะสะพายแบบนี้ก็ได้นะ สะพายแบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือก็จะสะพายแบบนี้บางครั้ง ก็จะสะพายแบบนี้เนาะ นี่ค่ะ แบบนี้เลย ส่วนตัวนี้ก็จะโมโหลานนิดนึง นะคะ ตัวนี้เป็นของยี่ห้อนี้นะ ถ้าถ้าคนอยู่ยุโรปจะรู้เนาะ ตัวนี้ก็โมโหลานใหญ่โตมาก เวลาลีจะไปค้างคืนที่ไหนสักคืนสองคืนอ่ะ ลีก็จะเอากระเป๋าตัวนี้ไปหรืออ่า ไปออกกำลังกายนะ มันก็จะมีกระเป๋าข้างในให้ กระเป๋าเล็กๆตรงนี้ให้เนาะ เป็นกระเป๋าพิเศษให้มีซิปรูดนะคะ ตัวนี้ ตัวนี้ได้ซื้อมาประมาณ สี่ร้อย กว่าโคนนะคะ ลดราคาจากบูธเหมือนกัน ตัวนี้จะค่อนข้างใหญ่ค่ะ จะค่อนข้างใหญ่นิดนึงเนาะ คือตัวนี้จะค่อนข้างใหญ่ค่ะตัวนี้ค่ะ เอาตัวไหนดี แล้วก็เอาลี ลีก็ไม่รู้ว่าลี ซื้ออะไรที่มันใหญ่ๆ ใหญ่เกินตัวหรือเปล่า แต่ชอบที่มันพกพา เพราะลีชอบมีบางครั้งชอบมี iPad แล้วก็หนังสือติดไปด้วยเวลาไปบ้านพักหรือไปพักผ่อนที่บ้านพักต่างอากาศนะ ลีชอบใหญ่ๆเนี่ยเพราะมันใส่เครื่อง iPad ได้แล้วก็เครื่อง พี ซี เล็กๆอ่ะเนาะ ตัวนี้นะคะเป็นของ Armani ลีซื้อ ลีจำไม่ได้เราซื้อมาพันสี่พันห้าร้อยโคนเนาะ ช่วงนั้นลดราคานะคะจากบูธถ้าจำไม่ผิดนะคะตัวนี้นานแล้วประมาณสามปีที่แล้วที่ลีซื้อตัวนี้ใช้บ่อยค่ะตัวนี้บางทีลีใส่ไปใช้ไปทำงานเพราะว่าใส่กล่องข้าวใส่อะไรได้เยอะมากนะจะเป็นตัวนี้นะคะ นะ ตัวนี้เลย ตัวนี้จะไม่มีซิปนะคะแต่จะเป็นแบ็ค แบ็คติดแล้วก้นจะค่อนข้างค่อนข้างลึกนะ แล้วที่สำคัญก็คือมีกระเป๋าพิเศษให้เอาไว้ใส่พวกเครื่องสำอางหรือพวงกุญแจกระเป๋าตังค์เนาะใส่ลงไปในช่องนี้นะคะ ในช่องนี้ซึ่งติดเลยนะ ตัวนี้นะชอบมากเลยตัวนี้พกแบบสะดวกแล้วก็จะมี ป้ายสวยๆให้เป็นตัวนี้นะคะ แสงสะท้อนนะคะ นี่ลีก็จะถือแบบนี้เลยชอบนะคะที่มันลึกตรงนี้มันลึกดีแล้วกว้างกว้างมันจุได้เยอะค่ะแล้วกระเป๋า กระเป๋าไม่หนักด้วยนะ กระเป๋าไม่หนักด้วยค่ะใส่สบาย นะ นี่ค่ะ ใส่สบายเลยเนาะเอาเป็นตัวนี้ อ่าตัวนี้ ผ่านไปได้ยังไงตัวนี้ของ Tommy อีกเช่นเคยเนาะ นี่ค่ะลีไม่รู้ว่าลีซื้อมาซื้อพอดูจากเน็ตแล้วโอ๊ยมันถูกใจพอดูยี่ห้อเอาก็มีแต่ของ Tommy เนี่ยไม่แน่ไม่รู้นะว่าว่าทำไมชอบสไตล์ของเขามั้ง ตัวนี้จะเป็นเป้เล็กๆนะคะเป็นเป้ เป็นเป้แบบนี้ลีใส่อ่าบ่อยไหมก็ไม่ค่อยบ่อยนะลีใช้ตอนไปต่างประเทศหรือเข้าเมืองอะ่ะ มันมันสะดวกสบายแล้วก็ คือคือการใช้มันสะดวกสบายเนาะ นี่ค่ะข้างในกระเป๋านิ่มนะคะหนังนิ่มมากเลยเนาะ ก็จะมีแบบนี้ให้เนาะมีซิป มีซิปให้ก็เป็นเป้ทั่วๆไปอะค่ะเป้ทั่วๆไป เนาะ นี่ค่ะสะพายบางทีลีก็สะพายด้านหน้าแบบเนี้ย ลีชอบสะพายด้านหน้าแบบนี้เนาะ แบบนี้นะ ชอบแบบนี้ตัวนี้ราคาประมาณ แปดเก้าร้อยเก้าร้อยโคนเนาะ ช่วงช่วงช่วงลดราคานะคะ ช่วงลดราคาเอาเป็นกระเป๋านี่อีก เจออีกแล้วค่ะ เจออีกแล้วของ Tommy เหมือนกันตัวนี้ก็ช่วงนั้นซื้อประมาณพันสามนะตัวเนี้ยไม่ทำไมอะกระเป๋าลูกใหญ่ราคาถูกกว่าแต่กระเป๋าลูกเล็กอะราคามันถึงแพงกว่าเนาะ เนี่ยลีใช้เวลาไปงานเลี้ยงงานอะไรอย่างเงี้ยเลี้ยงเพื่อนๆวันเกิดตัวนี้มันก็จะ ก็จะมีช่องเล็กๆให้ข้างในเนาะใส่กระเป๋าตังมือถืออะไรพวกนี้ได้สบายเลยเนาะ ก็เป็นซิปรูดตัวนี้ราคาพันสองพันสามนี่แหละซื้อประมาณ สามสี่ ปีที่แล้วเนาะ เป็นแบบนี้นะ ก็ล่นสายได้นะคะล่นสายตรงนี้ได้ก็คือ ยืดเส้นสายได้เนาะ เป็นแบบนี้ค่ะ นี่ ไม่เล็กไม่ใหญ่ นะคะไม่เล็กไม่ใหญ่สีกรมนะคะสีกรมท่าตัวนี้น้ำเงินเข้ม มาตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ก็คือปี สองพันสิบสาม เจ็ด แปด เก้า ปีที่แล้ว ตัวนี้เยินมากเก้าปีที่แล้วตัวนี้เป็นของเกตนะ ของเกตค่ะลีซื้อตอนที่ไปอเมริกาไปซื้อที่เอาท์เลทที่อเมริกา นานมากเก้าปีสิบปีแล้วอะเนาะ นี่ค่ะ จำไม่ได้แล้วค่ะลีซื้อที่เอาท์เลทเนาะก็จะเป็นแบบเนี้ย เป็นหนังนิ่มมากค่ะหนังนิ่มมากเห็นไหม นิ่มมากเลยเนาะแล้วก็ตัวนี้ไม่ค่อยได้ใช้แล้วค่ะตัวนี้ก็คือ ไม่ไม่ค่อยได้ใช้แล้วจะเอาไว้ ขึ้นหิ้งแล้วค่ะเพราะว่ามันนานมากแล้วมีตัวใหม่มาลีก็จะใช้ตัวใหม่ซะมากกว่าเนาะ ตัวหนึ่งนะคะตัวนี้เป็นของโปโลนะคะ โปโลลาวโลแลนนะ ตัวนี้ค่ะ ตัวนี้น่ารักมาก ตัวนี้แบบน่ารักมากเลยนะยี่ห้อนี้นะคะ ตัวนี้ใส่ได้เฉพาะกระเป๋าตังค์เล็กๆแล้วก็มือถือแล้วก็กุญแจรถ ใส่ได้ไม่เยอะค่ะมันเป็นเหมือนกระเป๋าตังค์เนาะ มันเป็นเหมือนกระเป๋าตังค์แล้วก็จะมีช่องเล็กๆให้อย่างนี้ นะ เป็นเหมือนแบบเราไปปาร์ตี้จะใส่แค่บัตรแค่บัตรแล้วก็มือถือแค่นั้นกุญแจรถนะ ไม่ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่มากนะจะอยู่ประมาณนี้ นะมันก็โอเคนะสมมันก็สมสมส่วนเราแหละเพราะเราก็ไม่ใช่คนตัวสูงตัวใหญ่เนาะมันก็พอดีตัวนะตัวนี้ชอบมากค่ะ เนาะไม่ใหญ่นะคะใส่บัตรใส่มือถือได้เวลาไปงานปาร์ตี้หรือถือแบบนี้ได้เนาะน่ารักค่ะตัวนี้ตัวนี้น่ารักมาก ตัวนี้ใช้ประมาณสองครั้งแล้วตัวนี้รีซื้อประมาณจำไม่ได้นี่ซื้อเมื่อปีปีที่แล้วต้นปีที่แล้วค่ะต้นปีที่แล้วไม่แน่ใจ รีไม่แน่ใจนะว่าซื้อเท่าไหร่นะก็มาอีกตัวหนึ่งนะคะตัวนี้ อ่าเป็นของ Michael Kors นะตัวนี้ตัวนี้ซีซื้อเมื่อเมื่อประมาณหก เจ็ดปีที่แล้ว หกปีที่แล้ว นะคะหกปีที่แล้วที่มันดังๆมากเลยช่วงนั้น ซื้อมารีใช้ไม่ถึง ห้าหก ครั้งนะคะตัวนี้มันค่อนข้างหนักค่ะ มันค่อนข้างหนักมากลีก็เลย ใช้น้อยมาก หนักค่ะตัวนี้เป็นหนังนิ่มมากหนักนะ Michael Kors นะคะ ตัวนี้ตัวนี้นี่ตอนนั้นซื้อใหม่ๆที่มันกำลังดังมากๆนะที่มันกำลังดังมากๆลีซื้อประมาณ สามพันสี่ร้อย โคน สามพันห้าร้อย โคนตัวนี้นะซื้อที่ออสโลค่ะลีซื้อตัวนี้ที่ช็อปที่ออสโลช่วงนั้นมันดังมากมันฮิตมากเลย หกเจ็ด ปีที่แล้วนะก็จะมีกระเป๋าตัวนี้นะ แล้วก็ มันก็จะมี สายพิเศษให้เนาะ นี่ค่ะเป็นสาย สายพิเศษให้อย่างนี้ด้วยนะคะ เนาะค่อนข้างก็โอเคนะไม่เล็กไม่ใหญ่เกินนะไม่เล็กไม่ใหญ่เกินเนาะ เราจะถือแบบนี้ก็ได้นะคะถือแบบนี้ก็ได้ นะ นี่เลยค่ะตัวหนึ่งตัวนี้นะคะ ตัวนี้เป็นอ่าของขวัญวันคริสต์มาสนะคะ เป็นมาร์คจาคอบนะของขวัญวันคริสต์มาสจากแฟนลี ตัวนี้ เป็น ตัวนี้นะคะ นี่ มีตัวนี้ให้ด้วยนะเป็นป้ายชอบป้ายสวยมากค่ะชอบป้ายป้ายตัวนี้ เนาะ ใช่ไหมอะเดี๋ยวนะ นี่ค่ะป้ายตัวนี้ชอบมาก นะคะมาร์คจาคอบนะคะตัวนี้มีกระเป๋าด้านหลังให้กระเป๋าด้านใน ด้านในสีสวยค่ะเป็นสีแดงเลือดหมูชอบมากเลยเนาะตัวนี้ใส่บ่อยใช้บ่อยมากเนาะเวลาลีไปต่างประเทศด้วยพอเวลาเวลาลีไปต่างประเทศลีจะเอากระเป๋าสะพายไปประมาณ สองสามใบเปลี่ยนกันใส่เนาะแล้วก็มีด้านหลังนะ ตัวนี้ นะคะ สายจะเป็นแบบนี้นะสายจะเป็นแบบนี้ค่ะ สวยไหม สวยมากเลยชอบมากค่ะหนังนิ่มค่ะตัวนี้ลีลีชอบป้ายเขาอะป้ายเขาอะหนักมากเลยอะป้ายแบบหนักมาก นะ แบบนี้นะคะใช้แบบนี้เลย นะ ค่ะ ตัวนี้จุของได้เยอะค่ะหนังนิ่มด้วย ตัวนี้แฟนลีไม่บอกว่าราคาเท่าไหร่แต่ลีไปแอบดู <laughs> ใบเสร็จเนาะไปแอบไปดูใบเสร็จอยู่ที่ประมาณ ห้าพันหกร้อย โครน ห้าพันหกร้อย โครนก็คูณเงินไทยเข้าไปสี่บาทเหรอสี่บาทใช่ไหมตัวนี้ค่ะประมาณ ห้าพันหกร้อย โครนเนาะ นะ ตัวที่เกือบแพงที่สุดแต่แต่ยังไม่แพงที่สุดที่มีอยู่กระเป๋าของลีนะคะเรามาดูใบสุดท้ายก็คือใบสุดท้ายนี่ก็คือเป็นของขวัญวันคริสต์มาสเหมือนกันนะ ตัวนี้เป็นของขวัญวันคริสต์มาสเมื่อสามปีที่แล้วนะคะสามปีที่แล้ว ส่วนตัวนี้สอง สองปีที่แล้วค่ะตัวนี้รักมากนะตัวนี้จะเป็นของ Prada นะคะ ของ Prada เป็นกระเป๋า เป็นกระเป๋าตังค์แล้วก็คือกระเป๋าตังค์ที่สามารถใส่ มือถือได้แล้วก็กุญแจได้ แล้วก็บัตรต่างๆเนาะ ลีจะให้ดูนะคะตัวนี้สวยมาก ตัวนี้คือใช้แบบ ใช้แบบระมัดระวังมากนะคะตัวนี้ นะ มาแล้วค่ะ ตัวนี้นะคะไม่เล็กไม่ใหญ่นะไม่เล็กไม่ใหญ่ค่ะ ก็คืออย่างที่ลีบอกเนาะใส่มือถือได้ใส่ บัตรได้กุญแจรถได้เวลาไปเที่ยวงานปาร์ตี้ไปอะไรอย่างเงี้ย นะก็จะมีตัวแพ็คแพ็คให้นะคะ แพ็คข้างในนี้เนาะเห็นไหมคะเพื่อนๆก็จะมีช่องอย่างนี้แล้วก็มี ตัวนี้เอาไว้ให้ใส่ใส่บัตรใส่กุญแจแยกกันเนาะแล้วเขาก็จะมีตัวนี้ให้นะคะ ตัวนี้นะ เธอจะหิ้วแบบนี้ก็ได้นะคะ จะหิ้วแบบนี้ก็ได้ถือแบบนี้นะ เวลาไปงานปาร์ตี้ไปอะไรเงี้ยอย่างนี้นะคะ สายสะพายก็จะเป็นสาย โซ่ทองแบบนี้นะ นี่ค่ะ จะเป็นโซ่ทองนี่ค่ะ เป็นโซ่ทองเลยนะ สะพายแบบนี้นะคะ เนาะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้นะ นี่ค่ะเป็นใบล่าสุดที่ที่ลีจะนำเสนอวันนี้มาโชว์เพื่อนๆวันนี้ ใบนี้เนี่ยตกที่ราคาประมาณ หกพัน เจ็ดพัน โครนนะประมาณนั้นแฟนลีแฟนลีไม่บอกราคานะคะแต่ลีไปเช็คทางอินเทอร์เน็ตดูเนาะอยู่ประมาณนั้นนะคะรุ่นนี้ไม่ไม่เป็นสีดำค่ะตัวนี้ตัวนี้เป็นสีดำนะพอลีชอบ basic มันใส่ได้กับเสื้อผ้าทุกสีเนาะ สีดำค่ะตัวนี้รักมากนะ เนี่ยค่ะ กระเป๋าที่ลีเอามาโชว์เพื่อนๆราคาไม่แพงเลยนะทุกคนหยิบจับได้ มีแต่บางมีบางรุ่นบางยี่ห้อนะที่ลีไม่ได้ซื้อเองก็จะแพงนิดนึงเพราะลีเป็นคนที่ไม่ติดของแบรนด์เนมอย่างที่บอกหัวข้อคลิปก็คือซื้อในสิ่งที่เราชอบแล้วก็ คือใช้ได้คือใช้ได้ตลอดไม่ต้องกลัวว่าโอ๊ยมันจะ พังมันจะอะไรอุ้ยซื้อมาแพงอะไรเงี้ยไม่นะ เนี่ยค่ะก็ขอจบคลิปนี้ก่อนเนาะไว้แค่นี้แล้วก็เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้าก็ขอขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ติดตามชมแล้วก็ เป็นกำลังใจให้กันมาตลอดเนาะแล้วก็เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าถี่ๆเลยนะคะช่วงนี้ลีจะลงคลิปถี่ๆเลยค่ะ ไปแล้วค่ะ